ขออะไร จะกินอะไร เด็กหญิงมีตังค์จะกินอะไร เด็กหญิงมีตังค์จะกินอะไร ไหนเด็กหญิงมีตังค์ ไหนใครชื่อเด็กหญิงมีตังค์ เด็กหญิงมีตังค์ เด็กหญิงมีตังค์ เด็กหญิงมีตังค์กินอะไรอีกอะลูกกินไม่ได้แล้วหนูกินข้าวไปแล้ว หืม กินไม่ได้นะ เอานั่งลงเดี๋ยวพ่อให้กินปลา นั่งลงก่อน เด็กหญิงมีตังค์นั่งลงก่อนลูก ไหนเด็กหญิงมีตังค์นั่งลงก่อนไม่เอาไม่เอานั่งลงก่อน นั่งดีๆนั่งดีๆไม่งั้นพ่อแม่กินนั่งลง เก่งมากอ่ะ เออเดี๋ยวตังกินคำพ่อคำกินคำพ่อคำนะ แบ่งกันนะ มือก็ไม่ล้าง อร่อยไหมลูก เอาเด็กหญิงมีตังค์เอา
อร่อยไหมตัง
แบ่งให้พ่อบ้างนะ เอ
อร่อยเปล่าไหนบอกนี่อร่อยไหม
อ่า
อร่อยไหม
สรุปซื้อมาให้หมา <laughs> เอา
ไหนพูดสิอร่อยเปล่า ไหนพูดก่อน อร่อยไหม
อร่อยไหม
ไหนบอกสิอร่อยเปล่า
ไหนบอกก่อนอร่อยไหม ถ้าใครบอกอร่อยให้อีก อร่อยไหมโอ้โหไม่ต้องนั่งลงดีๆ นั่งดีๆ นั่งก่อน ไม่ต้องนั่งก่อน เออเก่งมาก
ไม่ต้อง
สรุปแล้ว อะไรที่เราอยากกินนะ มันอยากกินต้องเสียสละให้มันหน่อย ตกลงไม่ได้กินเลย อ่ะ นั่งดีๆ นั่งลง ถ้าอยากกิน นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ ถ้าหนูไม่นั่งพ่อไม่ให้ เออ ไม่ต้องเถียง นั่งดีๆ ไม่นั่งดีๆ เออ ถ้านั่งพ่อให้ ถ้าไม่นั่งพ่อไม่ให้ เอา
มีวิตามิน B1 B2 D เมื่อคุณสู้ชีวิต
เอาอีกไหม ไหนใครอยากกินอีก
ที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอล
นั่งลงก่อน นั่งดีๆ นั่งลงไม่ใช่ยืน นั่ง นั่ง นั่งลูก
Sit down.
หมดแล้วเนี่ย เหลือแค่นี้ละ หมดแล้ว อ่า ชอบ เออ กินไปเถอะป้า ฉลาด ฮะ <laughs> ขนาดไม่กินฉลาดแล้วมันฉลาดเราเอง ซื้อมากะตั้งใจปอกซะอย่างดีนะ เอาก้างออกนู่นออก เสร็จหมาตังตกลง ให้เรากินผัก พอแล้วหมดแล้ว
มีถุง